สุเราะห์ไมดะห์ถูกประทานลงมาในวันวุกุฟวันอาราฟะห์เนี่ยช่วงเวลาประมาณอัสรี เพราะงั้นนบี และถ้าเราบอกว่าเราดูเดือนเองนี่ เราก็นับ9 1 2 3 4 5 6 7 8 9พอเลย8มัน9อัตโนมัติเราก็มี9เราดูเดือนเอง เราก็มี9แต่ปัญหาว่า9เราเนี่ย มันมีการวุกูฟที่ทุ่งอาราฟะห์ไหม เอาล่ะ มีไหม ฮะ หรือเรามี9แต่เขาไม่วุกูฟกันไว้วันไม่ใช่วันที่เขาวุกูฟกันไว้แปลว่า9เราไม่มีวุกูฟ เราถามว่าเกี่ยวอะไรกันด้วยเรา9ยังมีวุกูฟเนี่ยมัน9ของคนทำฮัจญ์ไม่ใช่เหรอ ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ได้เจาะจงว่า9ที่มีวุกูฟที่ทุ่งอาราฟะห์จะต้องเป็น9ของคนทำฮัจญ์เท่านั้นคนไม่ทำฮัจญ์ไม่เกี่ยวไม่ใช่เกี่ยวทั้งคนทำฮัจญ์และไม่ทำฮัจญ์เกี่ยวกับมุสลิมทั้งโลกใครว่าล่ะเนี่ย ใครว่า มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่ายังไง ซอมุ ยามิอาราฟะตะ การถือศีลอด วันอาราฟะห์ ยุกัฟฟิรุสซะนะตัยนิได้รับการอภัยโทษ2 ปี ซะนะตัลมาดียะวัลบากียะก็คือปีที่ผ่านมาและก็ปีถัดไป เพราะงั้น คนที่เขาไปทำฮัจญ์เขาวูกูฟกันที่ทุ่งอาราฟะห์ คนที่ไม่ได้ทำฮัจญ์ ทำยังไง มีสุนัตให้ถือศีลอดวันอาราฟะห์หรือวันวูกูฟนั่นแหละ เพราะงั้นถามว่าเป็นวันเดียวกันไหม สำหรับคนถือศีลสำหรับคนวูกูฟที่ทุ่งอาราฟะห์สำหรับคนทำฮัจญ์และคนไม่ทำฮัจญ์วันเดียวกันไหม วันเดียวหรือคนละวัน วันเดียวหรือคนละวัน วันเดียวกันเพราะงั้นวันที่9ที่มีการวูกูฟที่ทุ่งอาราฟะห์มีความสำคัญกับมุสลิมทั้งโลก เพราะงั้นใครจะกำหนด1 2 3 4 5พอนับ9เอามี9แต่ถ้า9ไม่มีวูกูฟไม่มีอาราฟะห์กองไว้ไม่ใช่คำสอนของศาสนาศาสนาให้ความสำคัญกับวันที่9ที่มีวูกูฟที่ทุ่งอาราฟะห์ บางคนบอกว่าเฮ้ย ยังหงุดหงิดยังไม่เลวยังไม่เลวใจ เวลามันต่างกันนะ ถามว่าศาสนากำหนดวันหรือกำหนดเวลา จะถือบวช จะถือบวช เวลามันต่างกันนะต่างกันตั้ง4 ชั่วโมงใช่ไหม เฮ้ยเวลามันต่างกันนะ ศาสนาสั่งวันหรือสั่งเวลา สั่งวันเอาสั่งวันทำให้ตรงวันไปยุ่งอะไรกับเรื่องเวลาเล่า เพราะศาสนาสั่งให้ละหมาดวันศุกร์เห็นวันศุกร์พร้อมกันได้ทั่วโลก ไม่เห็นมาบอกเลยเว้ยข้าต้องละหมาดวันเสาร์เว้ยเพราะเวลามันต่างเว้ย เอาเราสั่งวันศุกร์ เฮ้ยเรา มันต้องวันเสาร์สิฮะเพราะ เรามันละหมาดวันศุกร์กันทำไมอ่ะ พอฟัดดูวันศุกร์มาทำกันได้ทั่วหน้าทั่วโลกแต่พอสั่งถือศีลอดวันอาราฟะห์เอ๊ะยิ่งงงเงียบเวลามันต่างนะ เอาอะไรกันเนี่ย เพราะเราเอาสมองปัญญาความคิดของเราเนี่ยแทนที่จะเอาสมองปัญญาความคิดของเราให้ใกล้ชิดกับคำสอนของศาสนากับเอาสมองปัญญาของเราไปตีชิ่งออกห่างจากคำสอนของศาสนา อ้าวเพราะงั้น พี่น้องตั้งหลักเลย ตั้งหลักเลย